สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมพามาดูกล่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าดอนเมืองนะครับผม คือลูกค้าประสงค์ว่าต้องการชาร์จไฟบ้านกับแบตเตอรี่ แล้วก็ชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับผม ตัวนี้เพิ่งประกอบใหม่ๆนะครับ ในชุดนะครับจะมีสาย jump start ให้นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่อง jump start นะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นช่องชาร์จไฟบ้านนะครับ อ่าปิดเปิดระบบ สิบสอง โวลต์นะครับผม แล้วก็เครื่องชาร์จไฟบ้านกับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ แล้วก็เวลาเราเสียบปลั๊กไฟบ้านเสร็จไฟจะขึ้นสีเขียวนะเราก็สามารถหยิบมันเสียบได้เลยนะครับ อ่า เวลาชาร์จเข้าไฟจะขึ้นสีแดงนะครับผม พอเต็มแล้วจะขึ้นสีเขียวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น solar charger นะครับของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าไปให้แล้วนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นหมวดที่สามนะครับ เป็นของ LiFePO สี่นะครับ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตลิเธียม หนึ่งร้อยห้า แอมป์นะครับ ประกันแบตเตอรี่ให้ สอง ปี อุปกรณ์ประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ช่องการใช้งานต่างๆ ตัวนี้ก็ช่องค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า หน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่ อันนี้แบตเต็มแล้วนะครับ อ่า ตัดเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีชาร์จไฟบ้านนะครับ หน้าจอก็จะมีหน้าจอบอกปริมาณแบตบอกโวลต์บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ผมเซตไปให้แล้วนะครับ จะมีช่องเหมือนในรถยนต์นะครับ สี่ช่องนะครับผม สาม สี่นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ กับ สามจุดศูนย์ Fast Charge นะครับ ตัวนี้ก็จะมี สี่ ช่องนะครับ จะแบ่งเป็น Type C สอง ช่อง สามจุดศูนย์ Fast Charge สอง ช่อง มีปิดเปิดแยกนะครับ อันไหนเราไม่ใช้เราก็สามารถปิดได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าเอาไปใช้กับมอเตอร์ไกด์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ต่อแดงดำด้านหลังได้เลยครับสำหรับมอเตอร์ไกด์แดงบวกดำลบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เมื่อกี้ที่บอกนะครับ เป็นช่องเชื่อมต่อโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ทำเป็น เอ็ม ซี โฟร์ สำหรับมาตรฐานโซลาร์เซลล์ไปให้เลยนะครับ จะได้รับมาตรฐานเต็มที่การใช้งานนะครับผมเป็น เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ แบบที่บ้านใช้กันโรงงานใช้กันก็จะใช้ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีช่องแจ็คนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องแจ็คสองช่องนะครับ นี่นะครับ มีหลอดไฟไปให้แถมให้นะครับ หลอด อ่า หลอดไฟหนึ่งหลอดสายห้าเมตร มีปิดเปิดนะครับ อันนี้ก็เสียบได้เลยนะครับผม หนึ่งช่องครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนที่บอกนะครับ เป็นช่อง jump start รถนะครับ จะมีสายไปให้นะครับ เอาสายไปคีบกับแบตเตอรี่รถให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเสียบเข้านะครับ ไม่ต้องกลัวสับขั้วนะครับ มันบังคับเข้าอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นปิดเปิดนะครับ off on นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับผม ประมาณนี้เลย เปิดปุ๊บสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้าก็เอากับถ้ามีโซลาร์เซลล์ก็สามารถเอาแผงโซลาร์เซลล์มาเสียบได้เลย สินค้าของผมจะประกันแบตเตอรี่ให้ สอง ปีนะครับ ประกันอุปกรณ์ให้ หนึ่ง ปี ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพ สนใจทักกันมาด้านนี้ได้เลยนะครับ